สวัสดีครับ มนุษย์โลก ก็นะครับ ใกล้สิ้นปีมีของขวัญมาฝาก ก็คือนี้แหละ พูดนี่แหละ <laughs> ดูดวงให้นี่แหละ ของขวัญ ก็อวยพรก่อนครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ มีบุญมีทานมีบารมีครบถ้วน มีแสงสว่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางให้ท่าน สู่ความสำเร็จที่ท่านตั้งใจอ่ะนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนึกไม่ออก <laughs> ก็ดูไพ่กันเลยครับ อันนี้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เก้า สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ถึงวันที่สี่นะครับ ดูข้ามปีเลยครับ เริ่ม มึงอะออกมาหายแล้ว เออ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ดูใบแรกครับ สถานการณ์ขึ้นเป็นดาบอ่ะ มันก็ตระหนักเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ดูว่าความหมายมันคืออะไร ความหมายมันห้าดาบคือตัวเรานี่แหละ ตัวเรานี่แหละ ทิฏฐิ ตัวเรานี่แหละ เอาแต่ใจ อ่ะ หนึ่งถ้วย ระแวงคิดไปเอง เรื่องอะไรครับผม The Fool มนุษย์บันเทิง อ่า เทิงไหมครับชีวิตอ่ะ อ่ะ บันเทิงอยู่ดีเจ็บตัวซะงั้น อ่า ป๊อป ป๊อปมาก ขึ้นเจ็ดถ้วยนี่ป๊อปมาก อ้าว ไพ่แฮงแมนก็มา ตึก ดี เอ็ม เพส เจ็ด ไม้ โอ้โห ท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ ชีวิตท่านหลากหลายมากครับ ก็มันเหมือนว่าดูเป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวม อ่า ขอย้ำนะครับ เป็นภาพรวม มันไม่ได้เป็นคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ มันเป็นภาพรวมของคนที่เกิดวันศุกร์ แบบเหมือนท่านเปิดหนังสือพิมพ์อ่านดวง หรือดู อะไรอะ ราศีนั้นราศีนี้จะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ตรงทุกคนหรอกครับ บางคนอาจไม่ใกล้เคียงอะ คนตรงกันข้ามอะไรก็ได้ครับ เช่นกันครับ เนี่ยผมดูมันก็อาจจะไม่ตรง หรืออาจจะไม่ใช่เลยสำหรับคนที่ดู มันเป็นหลักการประมวลผลง่ายๆครับ ก็คือสถิตินะครับ ผมก็ดูตามหน้าไพ่นะครับ อ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นดาบ มันแรง มันลำบาก แล้วก็มีไพ่แฮงแมนอ่ะ ไพ่คน แรงๆร้ายๆนะครับ ทำไมจะหมดอิสรภาพอ่ะ <laughs> ไพ่ตัวนี้แสดงถึงความมีอิสรภาพสุดๆ ไพ่ใหญ่นะ Hangman The Fool Hermit อ่า The Emperor เออ Emperor Judgment เนี่ยไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ตั้งห้าใบนะครับ ถือว่า แถวหลังเนี่ย ผมตีไปเลยว่าเป็น หลังปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ นะครับ อันนี้คือ อ่า ดาบเนี่ย ยังมีทิฏฐิยังรั้น ยัง ยังต้องการอะไรอยู่ ต้องบอก ไม่บอกเขาไม่รู้นะ ต้องบอกนะ มีแต่คนหันหลังให้แล้วนะ เออ แฮงแมน เป็นการ สูญเสียครับ ก็เรียกว่าการสูญเสียดีกว่า เสียสละสูญเสีย สูญเสียได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับ ได้ทุกอย่างครับ สุดแฮงแมนเนี่ย ไม่งั้นก็ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการสูญเสียจะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะครับ อารมณ์แฮงแมนเนี่ยเหวี่ยง เหวี่ยงแรงมากนะครับ คือ คือไม่ยอมอ่ะ คือพร้อมแลกพร้อมชีวิตอ่ะ ล้อมพร้อม แฮงแมนมีความเป็นตัวตนที่สุดนะครับ ส่วนไพ่ The Fool คือไพ่ของความผ่อนคลายบันเทิงสุดๆ ไพ่ Hermit นี่มันคือปง มันคืออยู่กับตัวเองรักกับตัวเอง ก็หมายความว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่กับตัวเอง นี่แหละเวลาที่ใช่และที่อยู่ตัวเอง มันเป็นเทศกาลคื้นเครงนะครับ คื้น คื้นเครงกันต้องไปกันหน่อย นะครับ อ่า Emperor Emperor นี่คือไพ่กษัตริย์นะครับ คนที่สูงที่สุด ใหญ่ที่สุดของไพ่ผู้ชายนะครับ อ่า Judgment มันพ่วงกันมาได้เลยว่าถ้ามี Judgment ใบเดียวเนี่ย มันต้องยอมรับความจริงเลย อะไรที่เกิดมันก็ต้องเกิด นะครับ มันจะจากฝีมือท่านหรือจากฝีมือคนอื่น จากสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรอ่ะ มันใช่หมด เพราะว่าไพ่ Judgment มันคือไพ่ชะตา เขาเรียกว่าไพ่โชคชะตาที่มีเวรมีกรรมเป็นตัวกำหนดนะครับ ถึงท่านจะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรม ถึงท่านจะเชื่อเรื่องเวรกรรมก็แล้วแต่ สิ่งที่ไม่คาดคิดมันจะเกิดขึ้นจากไพ่แฮงแมนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นท่านนั่งอยู่กับตัวเองแล้วบรรลุก็ได้ อาจจะเป็นท่านท่องเที่ยว หาความสุขแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ใช่กับตัวเองก็ได้ ส่วน Hanged Man ท่านยอมละยอมลดยอมอะไรความตัวเองที่มันสูงสูงที่มันดื้อๆที่มันเอาแต่ใจลงบ้างนะครับ มันก็จะ เปลี่ยน ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคุณเลิกเอาแต่ใจเลิกอะไรแบบนี้ความเป็นตัวตนมากๆเนี่ย สิ่งที่ได้มาคือความสูญเสีย นั่นคือความสูญเสียความเป็นตัวเองนะครับ ซึ่ง มันจะเสียมั่งก็ได้นะ เสียมั่งก็ได้ ไม่ต้อง เป็นตัวตนอะไรตัวเองขนาดนั้นหรอก มันแบบมันดูอะไรเนี่ยมันดู มันดูทำให้เราดำเนินชีวิตลำบากด้วยซ้ำไปนะครับ ความเป็นตัวตนเป็นศักดิ์ศรีใช่มีมีทุกคนครับมีทุกคน แต่มันใช้ได้ตลอดเวลาไม่ได้นะครับมันต้องใช้ได้บางเวลานะครับอ่ะนี่คือภาพรวมนะครับ ต่อมาไพ่การงานเนี่ยมีเจ็ดไม้เท้าการงานยังดีอยู่ แล้วก็ไพ่ใหญ่ ตั้งห้าใบเนี่ยมันส่งเสริมเรื่องการงานอยู่แล้ว เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูเนี่ยทำงานแบบไร้อิสระไร้ไม่ใช่ไร้อิสรภาพแบบไร้ข้อจำกัดนั่นอันนี้จะเป็นงานที่มันต้องเฉียบต้องเนี้ยบมันต้องตรงเป๊ะเนี่ยทางงาน High Priest เอ้ยงาน Hanged Man นะครับ Emperor งานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้เกี่ยวกับอ่าอะไรที่มันโอโถงอลังการเนี่ยใช่นะครับ Emperor แปลว่าของนอกของที่มาจากนอกบริษัทเมืองนอกอะไรได้หมดนะครับ แต่เป็นก็อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเลขเจ็ดไม้เท้าการงานยังดีอยู่นะครับ การงานยัง อ่า เอาตัวรอดได้พูดง่ายๆเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องไปเริ่มกันต้มกันใหม่ ปีใหม่เนี่ยนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินนะครับ ไม่ได้ขึ้นไพ่การเงิน ไม่ได้แปลว่าการเงินแย่นะครับ การเงินก็อาจจะไม่ได้แย่ก็ได้ ท่านอาจจะมีเหตุจะต้องสูญเสียเงิน ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ไอ้ Hanged Man เนี่ย โดยไม่อยากจะเสีย โดยไม่ได้ชื่อเรื่องของกู้เลยมันก็ใช่นะครับ การเงินแค่การเงินไม่โดดเด่น แต่ท่านก็มีกินมีเที่ยวอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ การเงินไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นนะครับ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักมีหนึ่งถ้วย เจ็ดถ้วย เพิ่งเจอ เพิ่งพบ เพิ่งดูกัน หรือเพิ่งถูกทิ้ง หรือถูกกระทำมาเนี่ย เป็นไปได้หมดนะครับ ความรักนะครับ ว่างเปล่า กูโสด กูเพิ่งโสดเมื่อกี้เองนั่น <laughs> Hermit นี่เรื่องความรักก็เก็บตัว เพราะว่าคัดเลือก กูจะถ้าคนไม่มีนะ จะคัดเลือก ว่าจะเอาแบบไหนยังไงอะไรแบบนี้ ถ้ามีแล้วก็ มันก็จะจืดชืดๆอ่ะ คือคุณต้องพากันเที่ยวบ้างนะครับ พากันท่องเที่ยวบ้างครับ ต่างประเทศต่างประเทศอะไรก็ไป ถ้าเกิดเจอความรักช่วงนี้นะครับ คิดว่าภายในไอ้เนี่ยที่เจ็ดวันที่ผมเนี่ยไพ่ Hanged Man อ่ะแล้วเริ่มความรักก็เป็นแปลว่ารักแบบ ฉับพลันกระทันหันนะครับ เหมือนว่าเจอกันแล้วไม่ได้คิดจะเป็นแฟน ไม่คิดจะชอบที่จะจีบอะไรอ่ะ แต่ว่า เออแม่งใช่อ่ะ มันเหมือนอะไรสักอย่างส่งมาให้เป็นโชคเป็นอะไรก็ได้ครับ ครับ Hanged Man ไอ้ไม่ใช่ อ่า Judgment เนี่ยเรื่องความรักมันจะเป็นยังไงครับ เหมือนเจอแบบฟุกๆ เหมือนแบบอยู่ๆก็อ้าว มันก็ชอบกูกูชอบมันนี่หว่าเอออย่างเงี้ยความรักเหมือนแบบกระทันหันนะครับ เหมือนพรหมลิขิตเหมือนกรรมเหมือนสิ่งดีๆอะไรมอบให้ท่านก็ใช่นะครับ ความรักก็ไม่น่าวิตกกังวลอะไรนะครับ แต่ถ้าแฮงแมนน่ะทำท่าจะอยู่ทำท่าจะไปอันนั้นแหละ ตัดสินใจดีๆนะ อืมนะครับ กว่าจะรักกันได้ กว่าจะอยู่กันได้นะครับ อย่าให้ความทันสมัยหรืออะไรที่มันล่อลวงตาทำให้ชีวิตเราพังนะครับ คนคนเดียวไม่สามารถทำให้ชีวิตเราพังได้หรอกครับ ถ้าเรื่องความรักนะครับ เพราะว่ามันมีได้ต่อนะครับ คนคนเดียวก็สามารถทำให้ชีวิตเราพังทำให้โลกให้โลกนี้พังพินาศทำได้หมดครับ อืม เพราะมันทุกคนก็จะมีหน้าที่นะครับ บางคนมีหน้าที่เพื่อกำหนด กำหนดการใช้ชีวิตของมนุษย์ของผู้คน บางคนก็มี หน้าที่เพื่อจะเกิดมาแล้วรวย บางคนก็มีหน้าที่เกิดมา แล้วกู มีแต่ความรักที่ดี มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นหมดนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาด้วย ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องอะไรเลย สี่สี่ดาบปิดท้ายนี่ก็ยังว่ายังเจ็บตัวอยู่นะ อืม ต่อมาเรื่องสุขภาพ โรคเวรโรคกรรม โรคช่องท้องมดลูกรังไข่ อันถุงอันทุงอันทะ อะไรอะไรที่สูญเสียแหว่งเหว่งขาดเขิดใช่หมดอะแฮงแมนอะ นี่เก็บตัวเริ่มจะเป็นซึมเศร้านิดๆ จะเป็นโรคเวรกรรมนะครับ นี่สี่ดาบก็หลังกระดูกนะครับ อ่านะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ย้ำว่ามันเป็นภาพรวม อันไม่ตรงกับใครสักคนสักคนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าชีวิตใครมันจะเหมือนกันไปหมดก็ไม่มีหรอก แต่ว่าเหมือนกันบางอย่างมีนะครับ อ่า ก็คิดเห็นกันยังไงนะครับ ช่วยแสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะครับ ในการทำงานของผมนะครับ เพราะผมก็ทำแบบนี้ครับ ท่านต้องการแบบไหนครับ อ่า พี่น้องครับ บอกกันมาได้ครับ ต้องการแบบไหนนะครับ บอกกันมานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ จนถึงนาทีนี้นะครับ ขอความร่วมมือขอ กำลังใจจากท่านนะครับ กำลังใจที่มันมีผลกับการทำมาก มีผลกับการ นับหน้าที่มากนะครับ กำลังใจจากผู้ท่านผู้ชมนะครับ ผมบอกเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีคนที่ติดตามผมอยู่เนี่ย มีคนที่รู้จักผมไม่น่าจะถึง ถึง สิบคนน่ะ ไม่น่า เพราะผมไม่ได้ให้ ชื่อช่องหรือบางคนยังไม่รู้ด้วยผมทำช่องอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกท่านที่เข้ามาเนี่ยมาสนับสนุนมาช่วยดูมาอะไรแบบนี้ ก็คือขอบพระคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ปีหน้าเลยครับ โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ